สวัสดีครับ วันนี้พบกับ SELF Online Optical กันอีกแล้วครับ อันนี้ลูกค้าก็ส่งกรอบแว่น New Balance มาเปลี่ยนครับ ปกติจะมีแต่แว่นขาวเราซ่อม อันนี้เป็นเคสของทางเราบ้างครับ แว่นเราเราเปลี่ยนให้ครับ ลูกค้าคนนี้ก็สั่งซื้อกับทางเรามาหลายตัวละ มูลค่าสินค้าทุกอย่าง มูลค่าสินค้ารวมกันก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับ แล้วลูกค้าก็ได้ทำกรอบแว่นเสียหาย จริงๆดูจากร่องรอยก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ความเสียหายที่เกิดจากคุณภาพการผลิต จะเป็นความเสียหายที่เกิดจากตัวลูกค้าทำเอง แต่ทางเราก็ยินดีเปลี่ยนให้ครับผม เพราะถือว่าเป็น service เล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าลูกค้าเขาก็ คอย support เราอยู่ตลอด อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ มาเริ่มเปลี่ยนกันเลยครับ นี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมถึงควรซื้อหรือควรตัดแว่นกับ SELF Online Optical ครับ ไม่ว่าราคาจะถูกจะแพงของแบบนี้วัดกันที่บริการหลังการขายครับ ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่รายละเอียดตามนี้เลยครับผม ขอบคุณครับ